สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับหน่วยที่ 6 วงจรการกลับทางหมุนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 3 เฟส แบบ Reversing After Stop วัตถุประสงค์ สามารถอธิบายหลักการทำงานวงจรการกลับทางหมุนแบบ Reversing After Stop ได้ การต่อวงจรกลับทางหมุนมอเตอร์ 3 เฟส เราเรียนกันไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็วันนี้ก็จะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือถ้าจะต่อวงจรมอเตอร์ 3 เฟส การกลับทางหมุนส่วนใหญ่ก็จะใช้การต่อแบบ star ก่อนนะครับ แบบ star ก็คือ line 1ต่อกับ U1 line 2ต่อกับ V1 line 3ต่อกับ W1 ส่วน U2 V2 W2 ก็เอาขั้วสายมาจำกันทั้งหมดนะครับ อันนี้คือการต่อแบบ star ส่วนการกลับทางหมุนนะครับทำได้ง่ายโดยการกลับสายคู่ใดคู่หนึ่ง เราจะสังเกตเห็นว่านะครับเราจะกลับสายคู่ใดคู่หนึ่งก็คือส่วนใหญ่เราก็จะใช้ลาย1นะครับกลับกับลาย3ก็ใช้ลาย1ไปจ่ายให้ W1 แทนนะครับ ส่วนลาย3ไปจ่ายให้ U1 แทน ส่วนลาย2ก็ต่อกับ V1 เหมือนเดิมนะครับ ส่วนการต่อแบบ star เราก็ใช้ U2 V2 W2 มาจำกันทั้งหมด นี่ก็คือการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันต่อว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง วงจรอะไรนะครับ วงจรวันนี้ครับเราจะมาเรียนในเรื่องของวงจร การกลับทางหมุนแบบ Reversing After Stop หรือคนไทยก็ชอบเรียกกันว่า กลับทางหมุนถ้าเรากด stop หรือกดหยุดวงจรก่อนแล้วถึงจะกลับทางหมุนได้ เราจะไม่กลับทางหมุนได้ทันทีเหมือนวงจรที่แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าทำไมถึงต้องกด stop ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเรา วงจรนี้คือเราป้องกันการกลับทางหมุนคือถ้าเป็นวงจร parking วงจรที่แล้วนะครับคือ K1 ทำงานมอเตอร์หมุนตามเข็มนาฬิกา แต่ K2 ทำงานปุ๊บ มอเตอร์จะกลับทางหมุนทันทีเลย อันนี้คือแบบ parking แบบที่แล้วนะครับส่วนสัปดาห์นี้เรามาดูกันว่า Reversing After Stop คือเราจะกลับทางหมุนได้ก็ต่อเมื่อเราต้อง stop หยุดวงจรก่อน ให้มอเตอร์ หยุดการทำงานก่อนนะครับแล้วถึงจะทำการ กดสั่งให้มอเตอร์หมุน ทวนเข็มนาฬิกาหรือกลับทางหมุน มาดูกันว่าวันนี้เราจะสั่งวงจรการทำงานยังไงนะครับ มาดูกันเลย การทำงานวันนี้ครับเริ่มแรกเหมือนเดิมครับ control มาดูวงจร control ก่อน วงจร control คือ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านลาย1ผ่านฟิวส์ F2 นะครับผ่าน overload F3 ผ่านสวิตช์ stop S1 มารออยู่ตรงนี้นะครับ พอมารอตรงนี้ปุ๊บ ครูก็กดสวิตช์อยากสั่งให้วงจรทำงานก็กดสวิตช์ S2 S2 เปลี่ยนจาก NO เป็น NC นะครับ พอเปลี่ยน NO เป็น NC ปุ๊บกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน S3 ซึ่งเป็น NC ไหลผ่าน K2 ซึ่งเป็น NC นะครับมาเข้าที่คอย K1 นะครับแล้วก็มาครบวงจรที่ neutral K1 ทำงาน K1 ทำงานปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ K1 นะครับตรงนี้ จาก NO ก็กลายเป็น NC นะครับ ส่วน K1 ตรงนี้จาก NC ก็หน้าสัมผัสเปิด NO แสดงว่ากระแสไฟฟ้าจะไม่ไหลผ่าน K2 ได้ ซึ่งเป็นการ interlock K2 จะไม่มีสิทธิ์ทำงานครับ มาดูต่อครับกระแสไฟฟ้าไหลผ่านมาทางนี้ นี่ครับ นี่มาเจอ K1 NC เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ปึ๊บไหลเข้ามา แล้วก็มาครบวงจรที่ K1 นะครับ แสดงว่าณตอนนี้ K2 ไม่มีสิทธิ์ทำงาน K1 ทำงานได้อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าครู กด stop ครับนี่ปล่อยนิ้วออกครับปล่อยนิ้วสวิตช์ S2 ออก สังเกตว่าเป็นไงครับกระแสไฟฟ้า ไม่สามารถไหลผ่านวงจรได้ทางนี้ แต่กระแสไฟฟ้ายังเป็นไงครับ ยังไหลผ่านมาทางนี้ได้ วงจรนี้เขาเรียกว่าวงจร การต่อวงจรแบบ self holding หรือล็อกหน้าสัมผัส แสดงว่าถึงแม้จะปล่อย S2 ออกแต่ K1 ก็ยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิม K1 ตัวนี้ก็เปิดเหมือนเดิม K2 ไม่มีสิทธิ์ทำงานนะครับ K1 ทำงานมาดูวงจร power circuit หรือวงจรกำลังของเรา ถ้า K1 ทำงานนะครับหน้าสัมผัส NO ก็จะ K1 เกิดการเหนี่ยวนำใช่ไหมครับนี่ครับ หน้าสัมผัส NO ก็ต่อเป็น NC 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 กระแสไฟฟ้าลาย1วิ่งมาจ่ายให้ U1 กระแสไฟฟ้าลาย2มาจ่ายให้ V1 กระแสไฟฟ้าลาย3จ่ายให้ W1 นะครับมอเตอร์ก็3เฟสก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับณตอนนี้นะครับ มอเตอร์3เฟสหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วนะครับ ต่อไป หมุนไปเรื่อยๆนะครับเราจะ หยุดกลับสั่งกลับทางหมุน ถ้าเป็นวงจรที่แล้ว plugging เราจะสั่ง S3 ได้เลยนะครับแต่วงจรนี้ชื่อว่าวงจรเป็นไงครับ Reversing After Stop คือต้องกดอะไรก่อนครับ ถ้า stop ถึงจะกลับทางหมุนได้นี่ถ้า stop ถึงจะกลับทางหมุนได้ดังนั้นเราจะกลับทางหมุนมอเตอร์ เราก็กด stop ก่อนนะครับครูก็กด stop ครับนี่ครับ กด stop หน้าสัมผัสจาก N นี่นะครับ NC ก็กลายเป็น NO กระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านมาได้แค่ถึงตรงนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตรงนี้แสดงว่าไม่สามารถไหลผ่านข้างล่างได้นะครับ กระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลผ่านข้างล่างได้นะครับ K1 ก็ ไม่มีสิทธิ์ทำงานนะครับ NC ก็กลายเป็น NO NO ก็กลายเป็น NC นะครับนี่ตอนนี้กระแสไฟฟ้าวิ่งมาอยู่แค่ตรงไหนครับ วิ่งมาตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่นะตรงนี้แสดงว่ากระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านได้ทุกอย่างก็กลับสภาวะสู่สภาวะแบบนี้หมดเลยนะครับ ต่อไปครับ เราก็ปล่อยมือออกครับนี่เมื่อกี้เรากดสวิตช์ S1 ค้างไว้ใช่ไหมครับเราก็ปล่อยสวิตช์ S1 ออกนี่ครับตอนนี้ ก็กลับกลายเป็น NC เหมือนเดิม พอกลายเป็น NC ปุ๊บ กระแสไฟฟ้าก็วิ่งมาอยู่ตรงไหนครับ วิ่งมาอยู่ตรง นี้นะครับ วิ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับต่อไปครับเราจะสั่งให้ อะไรครับ K2 ทำงานถ้าเราจะสั่ง K2 ทำงานครูก็กดตรงนี้ครับ สวิตช์ S3 ตรงนี้ พอครูกดสวิตช์ S3 ตรงนี้นะครับ NO ก็กลาย NC ก็กลายเป็น NO อันนี้ไม่มีผลนะครับแต่ S3 ตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่นะครับนี่ จริงๆตัวนี้ก็คือ S3 เหมือนกันนะครับแต่เป็น S3 NO ครับ ถ้าเรากด S3 ตัวนี้ NO NC กลายเป็น NO นะครับปึ๊บตรงนี้ NO ก็จะกลายเป็น NC ครับปึ๊บนี่ กระแสไฟฟ้าจะวิ่งมาทางนี้ครับนี่ครับนี่ ไหลผ่าน NC ตรงนี้ไหลผ่าน K1 NC มาเข้าที่ K2 ครับ แล้วก็ครบวงจร ตอนนี้ K2 ก็จะทำงาน ในขณะที่ K2 ทำงานเกิดอะไรขึ้นครับ K2 ตรงนี้จาก NO ก็กลายเป็น NC กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านมาทางนี้ด้วยเห็นไหมครับ นี่ไหลผ่านทางนี้ ต่อไปครูก็จะกด stop นี่ครับครูก็ปล่อยนิ้วออกครับ ปล่อย S3 ออก นี่เห็นไหมครับ ครูปล่อย S3 ออกครับ หน้าสัมผัสนี้ก็กลายเป็น NC เหมือนเดิมแต่หน้าสัมผัสนี้จาก NC ก็จะกลายเป็น NO ครับเพราะเราปล่อยนิ้วออกเพราะมันเป็นสวิตช์เดียวกันใช่ไหมครับ ปุ๊บนี่เห็นไหมครับพอปล่อยนิ้วออกปุ๊บเป็นไงครับ กระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลผ่านตรงนี้ได้ แต่ว่ากระแสไฟฟ้ายังไหลผ่านมาทางนี้ได้เหมือนเดิม นี่ครับเพราะ K2 ยังทำงานอยู่ นี่ครับยังล็อกอยู่ก็เกิดการ self holding ฝั่งนี้บ้างนะครับ ในขณะที่ K2 ตัวนี้ทำงานเห็นไหมครับ K2 ตรงนี้จาก NC ก็กลายเป็น NO แสดงว่ากระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้ไหมครับไม่ได้แสดงว่า K1 ต้องดับและหมดสิทธิ์ทำงานครับ การ interlock เกิดขึ้น พอ K1 หยุดทำงานครับมาดูวงจรกำลังครับนี่ K1 หยุดทำงาน NC ก็จะกลายเป็น NO ทั้งหมดครับ นี่ และก็เป็นไงครับ ทุกอย่างหมดนะครับ กระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลผ่านมาทางนี้ได้ แต่กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านมาทาง K อะไรแทนครับ K2 K2 ก็จะเกิดการเหนี่ยวนำและทำงานครับ กระแสไฟฟ้าจากเหนี่ยวนำปุ๊บ K2 จาก NO ก็กลายเป็น NC ครับ NC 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 กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านมาทางนี้ครับ ลายหนึ่งครับ ไหลผ่านมาให้อะไรครับ ให้ W1 ครับ ส่วนลาย2ก็ไหลผ่านมาที่ V1 ครับ ส่วนลาย3นี่ครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านมาที่ U1 นี่ซึ่งเป็นวงจรการกลับทางหมุนที่เราออกแบบไว้ตั้งแต่แรกนะครับมอเตอร์ก็จะหมุน ตามเข็มนาฬิกาครับตอนนี้นี่ทวนเข็มครับโทษทีครับทวนเข็มนาฬิกานี่ครับ หมุนไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะสั่ง กด stop ครับคือกด S1 ครับนี่ครับ กด S1 ก็วงไฟก็ไม่สามารถจาก NC ก็จะกลายเป็น NO กระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลผ่านลงไปได้นะครับทุกอย่างก็จะหยุดการทำงานหมดทุกอย่างเพราะกระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านไปได้นี่นะครับ นี่คือการ stop ครับ นี่คือ จุดที่1นะครับส่วนถ้ามอเตอร์เกิดมีปัญหานะครับเช่นมอเตอร์ กระแสเกิน นะครับร้อนไหม้หรือช็อตนะครับต่างๆนะครับก็จะส่งผลมาให้ overload ครับ overload ก็จะเกิดการกระดกครับก็เกิดการตัดวงจร กระเดื่องก็ตัดวงจรตัดวงจรก็มาตัดตรงนี้ครับ มาสั่งให้ F3 ตัวนี้ตัดการทำงานเปลี่ยนเป็นหน้าสัมผัสเป็น N นี่ครับ เปลี่ยนเป็น NO นะครับวงจรไฟฟ้าก็ไม่สามารถไหลผ่านได้นะครับแต่หน้าสัมผัสนี้ก็จะมาต่อให้ตรงนี้แทนนะครับอันนี้ซึ่งตรงนี้เดี๋ยว เราค่อยคุยกันในเรื่องของหลอดการทำงาน overload นะครับวันนี้ก็จบการอธิบายเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ